สวัสดีค่ะทุกท่านครับวันนี้ผม Chot TV นะครับวันนี้จะมาทำอาหารที่เรียกว่าไข่เจียวนั่นเองครับ มาดูวัตถุดิบเลยครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือไข่ไก่หนึ่งใบแล้วก็ถ้วยไว้สำหรับหยิบ วันนี้นะครับผมจะใช้เป็นซีอิ๊วขาว เห็ดหอมตราเด็กสมบูรณ์ แล้วก็ แค่นี้แหละ ใช้น้ำมันนี้นะครับ Rice bread เริ่มเราต้องตี ไข่ ใส่ลงไปในถ้วย เปลือกไข่ทิ้ง แล้วเราก็เอาส้อม แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวใส่เห็ดหอม จิ๊บจิ๊บไหนได้ไป ทะลักครับ ติดแล้วก็ตี แล้วก็ใส่น้ำมันครับ ถ้าอยากให้ไข่นิ่มๆนะครับก็ใส่น้ำมันไปประมาณ นึง ประมาณนี้ครับ แล้วก็เปิดไฟเลย ตีไข่จนส่วนผสมทั้งหมดที่เราใส่ลงไปเข้ากันนะครับ แล้วก็รอให้ไฟร้อนสักแป๊บนึง อันนี้คือจานข้าวที่เราจะมาใส่ครับ ตอนนี้ไฟยังไม่ร้อนจ้ะ ถ้าอยากจะดูว่าไฟร้อนยังไงเราก็ต้องดูที่น้ำมันนะคะ ถ้ามันมีฟองปุดๆออกมา แสดงว่าไฟ แต่มันยังไม่มีฟองแสดงว่ามันยังไม่ร้อนนะสิ แต่ถ้าอยากให้ดีกว่านั้นก็คือ ถ้าอยากให้รู้ว่าไฟร้อนหรือยังเราก็หยอดไข่ไปนิดนึง แบบนี้ครับ ถ้าไข่ยังไม่สุกแสดงว่า มันยังไม่ร้อนครับ ง่าวยังไม่ร้อนเลยอ่ะ กลิ่นน้ำมันหอมมากครับ เราต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็น่าจะร้อนแล้วครับ ไข่อันนี้เริ่มสุก เราจะรออีกสัก5 วินาที 5 4 3 2 1
โอ้โหวินาทีเร็ว
เอาซับออกครับแล้วเราก็นำไข่ลงไปเลย นี่ครับไข่เจียวของเรา แล้วเราก็ตักไข่แดงครับไปไว้รอบๆ รอบๆแต่ถ้าใครนะคะขี้เกียจตักก็เจาะนะครับเจาะรูไข่ตรงกลางแล้วก็งัดตรงนี้ ให้มันไหลออก แล้วเราก็จะได้ไข่เจียวที่มีแผ่นที่ใหญ่มาก ต่อไปครับเราก็ต้อง เอาไข่นี้ตักออกมา รอบๆเหมือนเดิมรอให้สุกสักแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ผมแอบดูก่อน เริ่มโอเคแล้วเราก็ทำการกลับด้านไข่เลยครับ จึ๊บนี่อันนี้ครับไข่ก็จะมีสีเหลืองทอง
ปุกใส่พริกหน่อยดิ ไหนเอาปุกเปิดกระปุกไว้หน่อยกระปุกเล็กเนี่ย
อ่ะ นี่พริก นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือไข่เจียวแบบนุ่มแล้วก็ปิดไฟเลยครับ แล้วเราก็เอาน้ำมันออก เฮ้ย
พ่อสะบัดน้ำมันพ่อสะบัดน้ำ
พ่อเปิดน้ำทำไม
สะบัดน้ำลงกระทะ
แล้วเราก็ทำการเอาไข่เจียวที่มาวางบนข้าวแบบนี้ จากนั้นนะเราก็เปิดใส่น้ำมันแล้วเราก็เทน้ำมัน
เอ้นะน้ำมันนั้นมันน้ำมันไปนี่แล้วเดี๋ยวไม่เอาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับ คลิปนี้ครับเป็นการสอนทำไข่เจียวแบบง่ายๆครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย